คุณเมตตาโพธิสุด กราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพค่ะขอกราบเรียนตามพ่อครูว่าแรงสาปแช่งของคนคนหนึ่ง สามารถส่งผลร้ายต่อชีวิตของผู้โดนคำสาปแช่งนั้นได้หรือไม่คะ โอ้เชิญให้แช่งไปเถอะปากเขาฉีกเองแหละ นะ อย่าไป เชื่อคำแช่งคำด่าเลยมันเป็นการแสดงออกของคนโง่ที่แช่งแช่งด่าด่าใครอยู่แล้วนึกว่าตัวเองแช่งด่านั้นจะเป็นจริงไปตามคำแช่งคำด่าของตนเอง คุณเป็น มีประกาศสิทธิ์อะไรที่จะไปแช่งให้เขาเป็นอย่างงี้อย่างนี้ได้ไม่มีอ่ะ นะมันแสดงออกถึงความโง่ของคนแช่ง เท่านั้นจบ